ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะที่ติดตามเพจของแก้มยุ้ยอยู่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อยากจะมา อธิบายในเรื่องของการ วิเคราะห์หรือการดูโรคแบบแนวทางของแพทย์แผนไทยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยแพทย์แผนไทยนะคะคือแพทย์ที่รักษาโดยยาสมุนไพรแล้วก็มีวิธีการตรวจหรือว่าการวิเคราะห์คนไข้เนี่ย ไม่เหมือนกับศาสตร์อื่นทั่วไปนะคะอาจจะไม่ได้เหมือนกับแผนปัจจุบันนะคะคือแพทย์แผนไทยเขาจะดูแบบร่างกายโดยรวมเลยทั้งตัวเลยตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นความชำนาญหรือความเชี่ยวชาญของของแต่ละคนด้วยนะคะอย่างการดูลักษณะทางกายภาพอื่นๆเนี่ยอย่างการดูตาอย่างเงี้ยบางคนแบบตาแดงนะคะตาเหลืองตาคล้ำมีขอบตาคล้ำเนี่ยปากดูที่มือที่เท้านะคะแล้วก็ดูตามโครงสร้างของร่างกายเนี่ยก็สามารถบ่งบอกบ่งชี้ได้เช่นกันนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นอีกสายหนึ่งที่สามารถผสมผสานกันได้นะคะก็คือยุ้ยจะใช้การดูลักษณะของลิ้นนะคะการดูลักษณะของลิ้นเนี่ยมันสามารถบ่งบอกได้ว่าคนเนี้ย ภายในอ่ะเป็นยังไงแล้วก็เป็นโรคอะไรนะคะมันจะสามารถวิเคราะห์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ การวิเคราะห์แบบในการดูลักษณะแบบลิ้นเนี่ยลิ้นบอกโรคเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นการผสมผสานนะคะแพทย์แผนจีนเขาก็มีแพทย์แผนไทยก็ดูได้นะคะอย่างหนังสือเล่มนี้นะคะเนี่ย ไม่รู้ว่าเห็นเปล่าลิ้นบอกโรคนะคะเป็นหนังสือที่ของแพทย์แผนจีนนะคะ ดูเกี่ยวกับลิ้นนะคะจริงๆแล้วอ่ะการดูเกี่ยวกับลิ้นเนี่ยมันมีเยอะมากนะคะมีการลักษณะลิ้นแบบหลายชนิดนะคะดูแบบเนี่ยเยอะนะคะ นี่เห็นไหมคะ เป็นเคสเป็นเคสของเขาเลยว่าลิ้นในลักษณะแบบนี้นะคะ อ่ามันบ่งบอกชี้ว่าโรคตัวนี้เป็นแบบไหนนะคะลิ้นแบบนี้เป็นโรคอะไรนะคะมันจะเจาะลึกนะคะหนังสือเล่มนี้นะคะลองไปหาดูลิ้นบอกโรค แต่ว่าถ้าตรงนี้เนี่ยถ้าเราวิเคราะห์กันแล้วเนี่ยยุ้ยอยากจะให้คุณเนี่ยไปดูตัวเองแล้วก็นำไปใช้ได้จริงคือสังเกตได้จริงๆจากการอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะหนังสือเล่มนี้มีแปดสิบกว่าหน้า อ่านแล้วสรุปให้ประเด็นใหญ่ๆนะคะได้สามหัวข้อดูสามประเด็นด้วยกัน การดูลิ้นบอกโรคนะคะ ดูจากตรงไหนบ้างแบ่งออกเป็นสามหัวข้อย่อยนะคะ หนึ่งคือดูคนที่มีลักษณะธาตุเย็นนะคะสองดูจากคนที่มีลักษณะแบบธาตุไฟหรือธาตุร้อนนะคะสามดูจากลักษณะคนที่ธาตุไฟธาตุร้อนผสมผสานกันนะคะลักษณะที่หนึ่งนะคะ ในลักษณะของธาตุเย็นเนี่ยส่วนใหญ่นะคะจะเกิดจากธาตุน้ำนะคะหรือความเย็นสะสมในร่างกายเยอะหมายความว่าอะไรภายในตัวเนี่ยจะมีความชื้นขังอยู่ฝังอยู่ในตัวค่อนข้างเยอะอธิบายแบบนี้งงไหมพูดง่ายๆว่าทั้งเย็นทั้งชื้นนะคะเป็นธาตุเย็นในลักษณะแบบนี้นะคะลิ้นของผู้ป่วยนะคะคนไข้เนี่ยจะมีลักษณะออกเป็นสีขาวซีดแบบนี้นะคะตามรูปนะคะมันบ่งบอกว่าภายในตัวของเขาเนี่ยมีน้ำที่สะสมเยอะแล้วความชื้นเนี่ยสามารถสะสมหรือคั่งอยู่ในในตัวค่อนข้างเยอะนะคะจะบ่งบอกถึงคนที่มีปัญหาเรื่องโรคเลือดจางนะคะคนที่เป็นโรคขาดสารอาหารนะคะเป็นไข้เรื้อรังนะคะแบบมีน้ำมูกตลอดเวลานะคะหรือการเผาผลาญที่ต่ำหรือไทรอยด์ต่ำเนี่ยลิ้นนะคะไปดูลิ้นของตัวเองนะคะถ้าเผาผลาญต่ำนะคะลิ้นจะออกสีขาวๆซีดๆแบบนี้นะคะตัวอย่างที่สองนะคะต่อมาตัวอย่างที่สองเนี่ยลิ้นจะมีลักษณะสีขาวซีดนะคะแล้วก็เพิ่มตัวฝ้าที่ปกคลุมหนาอยู่บนลิ้นอีกทีหนึ่งนะคะแล้วมีรอยหยักรอยฟันตามขอบลิ้นนะคะตามรูปนี้นะคะลักษณะแบบนี้นะคะมันสามารถบ่งบอกได้ว่าภายในตัวของคุณเนี่ยกำลังมีปัญหาเรื่องของม้ามนะคะม้ามมีปัญหาหมายถึงความเย็นความชื้นสะสมมากนะคะทำให้มีปัญหาในเรื่องของการย่อยอาหารไม่ดีเลยนะคะคุณสังเกตถ้าลิ้นมีรอยหยักเนี่ยบ่งบอกว่าการย่อยอาหารของคุณมีปัญหาย่อยไม่ดีนะคะท้องอืดนะคะจุกเสียดแน่นเฟ้อนะคะอาหารไม่ย่อยนะคะคนที่มีอาการบวมน้ำนะคะกินยังไงก็อ้วนนะคะการเผาผลาญไม่ดีนะคะหรือคนที่มีปัญหาเรื่องของไตอักเสบนะคะน้ำในตัวมันเยอะนะคะแล้วก็การเผาผลาญไม่ดีอย่างนี้นะคะลองไปสังเกตดูนะคะใครมีสีขาวซีดแล้วรอยหยักเนี่ยแสดงว่าท้องอืดนะคะต่อมาตัวอย่างที่สามนะคะตัวอย่างที่สามในลักษณะที่เป็นธาตุเย็นธาตุน้ำกำเริบนะคะ สีขาวเหมือนกันอันนี้อีกเคสหนึ่งเป็นสีขาวเหมือนกันแล้วก็จะมีลักษณะที่เป็นแผ่นขาวโพลนเลยนะคะขาวโพลนแล้วก็ลิ้นเนี่ยเป็นแผ่นหนาๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วในลักษณะลิ้นแบบนี้นะคะขาวมากๆลิ้นมีฝ้าหนาๆมากๆเนี่ยเป็นลักษณะอาการของคนติดเชื้อนะคะติดเชื้อ มีหนองนะคะมีหนองในตัวมีหนองสะสมในร่างกายนะคะคนที่เป็นพวกหอบหืดพวกไซนัสเรื้อรังนะคะหรือเสมหะตกค้างแบบเรื้อรังอย่างเงี้ยจะเกิดการสะสมของธาตุน้ำที่เป็นหนองกระใสหรือของเสียเนี่ยสะสมอยู่ในตัวค่อนข้างจะเยอะนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ย อาการของโรคนะคะยุ้ยบอกเลยว่าถ้าลักษณะแบบนี้ขาวมากๆหนามากๆมันบ่งบอกว่าคุณเป็นหนักนะคะถ้ายิ่งหนายิ่งเป็นหนักถ้าบางนี่จะไม่ค่อยเป็นหนักนะคะก็ลองไปสังเกตคนที่มีปัญหาเรื่องของหอบหืดนะคะหรือว่าพวกไซนัสพวกหนองอะไรภายในตัวอย่างเงี้ยนะคะเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจปอดหอบหืดอย่างเงี้ยนะคะจะมีลักษณะเป็นแผ่นแบบนี้นะคะแล้วก็ลิ้นขาวด้วยนะคะต่อมาคืออีกธาตุหนึ่งนะคะคือธาตุร้อนหรือธาตุไฟนะคะในลักษณะของคนธาตุร้อนมีลักษณะธาตุร้อนเนี่ย ลิ้นนะคะจะมีลักษณะที่เป็นสีแดงนะ หรือมีสีชมพูเข้มเลยแดงมากชมพูเข้มมากตัวนี้เป็นการบ่งบอกว่าภายในร่างกายเนี่ยมีความร้อนสะสมสูงมากนะคะภายในตัวเนี่ยมันจะมีลมร้อนสะสมอยู่แล้วมันจะดันออกตามตัวนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ลิ้นในลักษณะคนแบบนี้ที่เป็นลิ้นแดงๆมากๆเนี่ย จะบ่งบอกว่าคนนี้นะคะเป็นลักษณะของอาการไข้นะคะมีความร้อนสูงนะคะมีอาการคออักเสบนะคะดูจากลิ้นถ้าลิ้นแดงนะคะหรือคนที่มีสภาวะ ความดันสูงเป็นไมเกรนสูงๆเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการไหลเวียนเลือดนะคะเลือดหนืดนะคะไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยการเผาผลาญทำงานภายในร่างกายในการสันดาปเยอะเกินไปเนี่ยลิ้นก็จะแดงนะคะความร้อนมันสะสมสูงหรือคนที่มีอาการพวกไวทองร้อนวูบวาบตามตัวนอนไม่ค่อยหลับหรือมีอาการแบบว่าวูบบ้านหมุนนะคะบ้านหมุนหรือความดันขึ้นนะคะเวียนหัวบ่อยแบบเนี้ยก็มีผลนะคะคือลิ้นจะลักษณะแบบแดงนะคะ ต่อมานะคะตัวอย่างที่สองนะคะลิ้นแดงเหมือนกันแต่จะแดงจัดมากๆแดงจัดแบบผิดปกตินะคะ แสดงว่าตรงเนี้ยนะคะถ้าคนที่แดงมากๆเนี่ยแสดงว่าความร้อนเนี่ยเริ่มเข้าสู่ภายในกระแสเลือดแล้วนะคะหมายความว่าพิษเนี่ยมันจะเกิดการสะสมภายในตัวค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างเช่นคนที่มีลักษณะของเลือดเป็นพิษนะคะอาอาการขาดน้ำนะคะของเสียสะสมอยู่ในตัวหรือพวกคนที่มันเป็นไตอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเป็นแบบรุนแรงมากๆเนี่ยคือพิษมันสะสมเยอะนะคะก็จะมีอาการลิ้นแดงมากตัวอย่างที่สามนะคะตัวอย่างที่สามลิ้นมีลักษณะแดงด้วยแล้วก็ม่วงด้วยนะคะถ้าในลักษณะแบบนี้นะคะทั้งแดงทั้งม่วงแดงนี่หมายถึงความร้อนม่วงนี่คือถูกปิดกั้นนะคะถูกปิดกั้นหมายความว่าอะไรมีการภายในตัวเนี่ยร้อนมากแล้วก็พิษเนี่ยสะสม อุดกั้นอุดตันอยู่ในตัวไม่สามารถถ่ายเทออกไปได้นะคะลักษณะคนที่เป็นลักษณะแบบนี้คือลิ้นแดงและม่วงนะคะทำให้มีอาการเลือดไหลเวียนไม่ดีเกิดขึ้นนะคะส่วนมากเนี่ยถ้าลิ้นแดงและม่วงเนี่ยมันจะสามารถบ่งบอกว่าคนคนนี้นะคะมีปัญหาเรื่องของตับนะคะ ตับแข็งอย่างเช่นตับแข็งนะคะมะเร็งตับนะคะความดันนะคะความดันภายในตัวสะสม มากความดันโลหิตสูงมากๆนะคะหรือคนที่มีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดหัวใจเส้นเลือดตีบตันนะคะเป็นโรคหัวใจหรือปอดผิดปกติแบบนี้นะคะต่อมานะคะเป็นลิ้นในลักษณะที่สามนะคะมีทั้งร้อนแล้วก็เย็นผสมผสานกัน ในลักษณะนี้นะคะจะมีพิษที่หนักกว่าแบบแรกก็คือแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นนะคะอันนี้คือเป็นผสมผสานไทยแพทย์แผนไทยเขาเรียกว่า อาการสันนิบาตนะคะคือการผสมคือรุนแรงกว่าแบบแรกนะคะในลักษณะที่หนึ่งนะคะตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ย ถ้าทั้งร้อนทั้งเย็นผสมกันเนี่ยมันจะมีลักษณะที่แบบว่าลิ้นออกสีเหลืองนะคะสีเหลืองแบบนี้แล้วก็มีฝ้าเทาๆดำๆจางๆเคลือบอยู่บนลิ้นนะคะหมายความว่ามีความร้อนสะสมด้วยแล้วก็มีความชื้นสะสมด้วยความร้อนคือธาตุไฟไฟภายในตัวเนี่ยมันกำเริบนะคะแล้วก็ความชื้นเนี่ยความชื้นหรือเสมหะพวกหนองอะไรพวกเนี้ยธาตุน้ำต่างๆเนี่ยธาตุน้ำที่หมายถึงเนี่ยคือพวกอย่างเช่นพวกหนองนะคะหนองไซนัสนะคะพวกเสมหะพวกเสลดต่างๆเนี่ยที่มันสะสมอยู่ในตัวนะคะแล้วธาตุไฟมันกำเริบด้วยอย่างเงี้ยคือส่วนมากนะคะลิ้นแบบทั้งเหลืองแบบนี้นะคะมีเทาปกคลุมอย่างเงี้ย ส่วนมากโรคที่จะเกิดในลักษณะลิ้นแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกติดเชื้อนะคะมีการอักเสบมีหนองอักเสบในตัวอย่างนี้แบบนี้นะคะอย่างเช่นพวกติดเชื้อหนองไซนัสนะคะในโพรงไซนัสในจมูกอย่างนี้นะคะก็จะมีอาการแบบนี้หรือคนที่เลือดเป็นพิษนะคะน้ำเหลืองเสียอย่างเงี้ยลิ้นก็จะเหลืองๆเทาๆนะคะหรือคนที่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะมะเร็งเม็ดเลือดอย่างเงี้ยนะคะ ร้อนและชื้นภายในตัวนั่นเองนะคะต่อมาลักษณะที่สองแบบผสมผสานแต่จะออกไปทางแดงแดงกับดำผสมกันถ้าแดงด้วยดำด้วยนะคะแล้วก็แห้งจัดด้วยเนี่ยแสดงว่าเป็นค่อนข้างที่จะแรงและหนักสุดๆลิ้นดำลิ้นแดงนะคะดำแดงคือแรงมากนะคะความร้อนสูงนะคะสูงมากๆจนทำให้ ร่างกายของคุณเนี่ยสูญเสียน้ำพอสูญเสียน้ำแล้วปุ๊บเนี่ยลิ้นเนี่ยจะมีรอยแตกเกิดขึ้นนะคะแตกระแหงบนลิ้นเกิดขึ้นอย่างรูปแบบแบบนี้นะคะ ลักษณะนี้ก็จะบ่งบอกได้หลายโรคเช่นกันอย่างเช่นเลือดสะสมพิษแบบรุนแรงพวกไตวายนะคะพวกฟอกไตนะคะหรือคนที่ภาวะ เอส แอล อี นะคะภูมิคุ้มกันตัวเองแพ้ตัวเองแพ้เลือดตัวเองแพ้อะไรอย่างเงี้ยคือภูมิคุ้มกันค่อนข้างที่จะต่ำเลือดมีปัญหานะคะหรือคนที่มีลักษณะแบบว่าตับแข็งตับมีการสะสมพิษเกิดขึ้นมีการอาการท้องมารเกิดขึ้นหรือพวกมะเร็งทุกชนิดเลยอย่างเงี้ยนะคะลิ้นจะออกดำแดงหมายความว่าพิษพิษภายในตัวร้อนมากร้อนและก็มีหนองหนองที่ขังอยู่ในตัวแบบหนักหน่วงแบบหนักสุดๆเนี่ยมันก็จะออกแดงแล้วก็ดำอันแรกเมื่อกี้เหลืองใช่ไหมเหลืองเทานี่ยังไม่เท่าตัวนี้นะ แต่ไอแดงดำเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักนะคะลองไปดูคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยลิ้นจะไหม้นะคะลิ้นจะดำหมดเลยแตกหมดเลยลองไปดูนะคะอย่างที่บอกว่าลิ้นเนี่ยมันสามารถบอกโรคได้คร่าวๆได้เหมือนกันนะคะความหนาของแผ่นฝ้าที่อยู่บนลิ้นเนี่ยบ่งบอกการดำเนินของโรคได้เช่นกันคนที่เป็นมานานเป็นมาเยอะเป็นสะสมเป็นเยอะมากๆเนี่ย ลิ้นฝ้าบนลิ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วจะหนานะคะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะอย่างน้อยก็ลองเอาไป เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆลองไปสังเกตคนรอบข้างของคุณนะคะหรือสังเกตตัวของคุณเองว่าคุณกำลังป่วยโรคพวกนี้แล้วก็ไปดูสังเกตลิ้นของตัวเองว่ามันเป็นตรงกับที่ยุ้ยอธิบายไหมนะคะมันอาจจะช่วยได้ระดับหนึ่งการวิเคราะห์แบบนี้ก็สามารถบ่งบอกหรือว่าชี้โรคได้ระดับหนึ่งนะคะโอเคก็ไม่มีอะไรมากนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอฝากติดตามเพจของยุ้ยด้วยนะคะเพจภู่หลานนะคะคลิปนี้ไม่ได้เน้นมาขายของนะคะ <laughs> ก็มาให้ความรู้เฉยๆถ้าคนใครอยากที่จะศึกษาภู่หลานมากกว่านี้นะคะสินค้าของยุ้ยเนี่ยก็ไปติดตามในคลิปหรือว่า YouTube เพิ่มเติมนะคะช่อง YouTube หมอยุ้ยภู่หลานรีวิวนะคะแล้วก็เฟซส่วนตัวที่เกี่ยวกับสินค้าที่ทำอยู่นะคะเฟซชื่อแก้มยุ้ยภู่หลานนะคะไปติดตามดูรีวิวนะคะก็จะมีรีวิวของลูกค้าหลายๆเคสที่ยุ้ยลองมาโพสต์ให้คุณดูนะคะเผื่อคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะด้านไหนอย่างเงี้ย ลองไปศึกษาภู่หลานนะคะแล้วเปิดใจอย่าอคตินะคะทำใจเป็นกลางนะคะเพราะว่าการรักษาเนี่ยมันมีหลายแขนงมีหลายศาสตร์ลองวางใจเป็นกลางแล้วก็ลองศึกษาลองเปิดใจดูนะคะส่วนจะกินไม่กินอันนี้แล้วแต่คุณพิจารณานะคะแล้วแต่บุญวาสนาถึงกันถ้าถึงกันก็ได้ช่วยเหลือกันแต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นอะไรคุณก็ติดตามรับเอาเฉพาะ สิ่งที่คุณได้รับประโยชน์อ่ะคุณก็ไม่ต้องมาซื้อก็ได้ถ้าคุณไม่เป็นไรไม่ได้มีปัญหาคุณก็เอาฟังความรู้ที่ยุ้ยแนะนำให้คุณเอาไปปรับใช้อย่างน้อยก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้ไม่ต้องซื้อก็ได้อย่างเงี้ยคุณก็โอเคแล้วนะคะหลายๆคนอาจจะงงนะคะอาจจะสับสนยุ้ยย้ำทุกคลิปนะคะว่าภู่หลานนะคะของยุ้ยเนี่ยมันเป็นแบรนด์สินค้าหรือยี่ห้อสินค้านะคะมันไม่ใช่สมุนไพรทั่วไปมันไม่ใช่เจียวกู่หลานเดี๋ยวหลายคนจะสับสนจะย้ำทุกคลิปนะคะคือภู่หลานเนี่ยไม่ใช่เจียวกู่หลานไม่ใช่เจียวกู่หลานแบบเดียวๆแต่ว่ามีเจียวกู่หลานผสมและสมุนไพรตัวอื่นผสมผสานภายใต้ชื่อแบรนด์หรือภู่หลานของยุ้ยเองภู่หลานสะกดแบบนี้นะคะพอสำเภาสระอูไม่เอกหอหีบลอลิงสระอานอนหนูภู่หลานสะกดแบบนี้ไม่มีตัวสะกดตัวอื่นไม่มีเจลตัวอื่นไม่มีอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ชื่อมู่หลานนะคะไม่ไม่ใช่เจียวกู่หลานด้วยนะคะฉะนั้นแล้วคุณอย่ากินผิดนะคะของภู่หลานของยุ้ยหมอยุ้ยภู่หลานจดลิขสิทธิ์แบรนด์สินค้านะคะของบริษัทภู่หลานไทยแลนด์เนี่ยก็กล่องแบบนี้นะคะกีสีขาวเขียวแบบนี้มีโลโก้แบบนี้มีขีดสีเขียวแบบนี้มีใบไม้สีเขียวตามนี้เท่านั้นไม่มีกล่องแบบอื่นไม่มีสีแบบอื่นนะคะถ้าเป็นของยุ้ยต้องต้องแบบนี้เท่านั้นและราคาเดียวคือ ห หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แคปซูล หนึ่งห้าแปดศูนย์ นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ แพ็คคู่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ราคาเดียวแบบนี้ตลอดนะคะ ไม่มีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถม ไม่มีหนึ่งแถมหนึ่ง ไม่มีราคาต่ำกว่านี้นะคะ ถ้าเจอราคาผิดปกติกว่านี้ถือว่าไม่ใช่ของภู่หลานของยุ้ยนะคะ ถือว่าเป็นของเลียนแบบนะคะ อันนี้ก็ไม่การันตี ถ้าคุณจะศึกษาคุณจะกินอะไรก็ตาม คุณเอาความมั่นใจของคุณนะคะ เอาความมั่นใจในสินค้า อย่าให้อย่าไปทานของถูกอ่ะ ไหนๆจะกินเพื่อสุขภาพทั้งที สินค้าของยุ้ยมันไม่ได้เหมือนกับสินค้าที่จะต้องมาลดราคาลดแลกแจกแถมให้คุณทานนะ คือมันราคาแบบนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรเราไม่เคยเอ่อทำโปรเพื่อกระตุ้นยอดขายอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าเราอยากจะสร้างมาตรฐานของสินค้าให้มันอยู่ตรงนี้ เวลาคุณจะเลือกทานอะไรก็ตามอ่ะ เอาความมั่นใจ เอาความชัดเจน เอาความแน่นอนนะคะ อย่าไปเห็นแก่ของถูกบางทีอ่ะ ไม่ต้องมาถามว่าที่นี่ของจริงหรือว่าของปลอม ถ้ามันไม่ใช่กล่องแบบนี้ไม่ใช่ราคาแบบนี้ ให้คุณคิดนะคะ ให้คุณใช้สมองคิดว่ามันไม่ใช่ของยุ้ยยุ้ยชัดเจนอยู่แล้วว่า เฮ้ยคุณต้องฉลาดหรือรู้ทันยุ้ยไม่ได้ว่านะ บางคนชอบมาถามไงว่าเจียวกู่หลานไหมยุ้ยซึ่งยุ้ยอธิบายทุกคลิปแล้วมันไม่ใช่นะคะ ไม่ได้ไม่ได้ว่านะคะ แต่คุณต้องแยกแยะสินค้าของยุ้ยกับทั่วไปให้ออก แล้วแต่คุณว่าคุณจะไปทานไหนก็ได้ ถ้าจริตของคุณมันตรงกับสินค้าตัวไหนยุ้ยก็ไม่ได้ว่า แต่ว่าคุณอย่าเหมารวมว่ามันเป็นแบบเดียวกันแค่นั้นนะคะ มันแตกต่างกัน มันอยู่สูตรมันไม่ได้เหมือนกันนะคะ ก็ยังไงก็ศึกษาดีๆก่อนสั่งซื้อด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ โอเค มาค่ะ เวลาบริโภคสินค้าอะไรก็ตามอ่ะ เอาความมั่นใจ เอาความแน่นอน เอาความชัดเจนดีกว่า ขอเตือนนะจุดๆนี้นะคะ หลักการทำงานของภู่หลานมีสาม step แค่นั้น หนึ่ง คือถ่ายพิษถ่ายของเสียทั้งระบบร่างกายหัวจรดเท้านะคะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาณจุดจุดไหนตัวเนี้ยมันจะไปทำความสะอาดหรือคลีนทั้งระบบร่างกาย ต้นตอของการเกิดโรคสาเหตุของการเจ็บป่วยเรื้อรังต่างๆให้ถูกถ่ายออก step ที่สองก็คือว่าปรับระบบร่างกายทั้งหัวจดเท้า หมายถึงการปรับอุณหภูมิร่างกาย ให้อยู่ในสภาวะเป็นกลาง ให้อยู่ในระดับที่สมดุลพอเหมาะพอดีไม่ร้อนจนเกินไป ไม่เย็นจนเกินไป step ที่สาม step ที่สามของภู่หลานก็คือฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายทั้งภายนอกและเซลล์ภายในร่างกายให้แข็งแรงขึ้นมานั่นเอง ถ้าเซลล์ที่มันไม่ดี เซลล์ที่เสียอย่างเช่นพวก ประจำเดือนเก่าพวกเนื้องอกพวกซีสต์ตกค้างอยู่ในมดลูกของคุณเนี่ยมันจะถูกถ่ายเทออกเลือดมันก็จะดีเพราะเลือดภายในตัวเราดีทั้งหัวจุดเท้าแล้วปุ๊บเนี่ยผิวมันก็จะดีเองนะคะผมก็จะแข็งแรงเล็บคุณก็จะแข็งแรงเนี่ยทุกอย่างมันจะดีออกมาเองตามธรรมชาติทุกปัญหาสุขภาพเรื้อรังสะสมภายในตัวมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆวันที่คุณทานนะคะภู่หลานคือสินค้าในแบรนด์ของยุ้ยเองนะคะมันจะเป็นลักษณะกล่องแบบนี้เท่านั้นคือกล่องสีขาวสีเขียวแบบนี้แล้วก็มีใบไม้แบบนี้มีโลโก้แบบนี้นะคะกล่องแบบนี้ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ราคาเดียวเท่านั้นแคปซูล หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ แพ็คคู่ สองแปดห้าศูนย์ ราคาเดียวแบบนี้ยืนพื้นไม่มีราคาอื่นไม่มีเซตทดลองไม่มีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งไม่มีอะไรทั้งสิ้นก็โปรดระวังของเลียนแบบนะคะคุณต้องแยกแยะสินค้าให้ออกจำไว้ดีๆนะภู่หลานพอสำเภาสระอูไม่เอกหอหีบลอลิงสะอานอหนูภู่หลานสะกดแบบนี้